มากันเลยค่ะเกาะสมุยหาดเฉวงนะคะ วันนี้แนนจะพาไปดูบรรยากาศ beach club กันค่ะ เดินตามถนนเส้นเฉวงค่ะ จะเจอป้ายอาร์คบาร์ค่ะ เดินเข้ามาเลยข้างทางเดินเข้ามาก็จะเป็นร้านค้าร้านนวดร้านทำผม
สอง
แล้วก็ขายเสื้อผ้าด้วยค่ะ มีร้านสักด้วยนะคะ ตรงที่แนนเดินอยู่ตรงนี้เขาจะมี beach club นะคะสี่ที่ค่ะอยู่ติดกันเลย ที่ใหญ่มากๆสุดก็คืออาร์คบาร์นี่ค่ะถัดมาติดกันตรงนี้ก็คือ
เดิน
Love ค่ะ Love Beach Club เขาเป็นโรงแรมด้วยนะคะ Beach Club ทุกที่ที่นี่เขาก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ
และ
ที่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ยังใหญ่น้อยรองลงมาจากอาร์คค่ะ ติดกับ Love ก็จะเป็น Elephant ค่ะ Elephant Beach Club โควิดที่แนนมาก็จะเห็น
ช่วง
Elephant เนี่ยค่ะ คลับเดียวที่อยู่ย่านหาดเฉวงตรงนี้ค่ะถัดมาติดกันเลยก็คือ
ค่ะ
Cabana Beach Club ค่ะทุกคนเขาจะเป็นโรงแรมด้วยเช่นกันค่ะ หลังจากเดินชมครบสี่ที่แล้วพวกแนนก็มานั่งตรงอาร์คมานั่งดูไฟรับลมทะเลบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
อย่าพลาดนะคะ หาดเฉวงค่ะ